สวัสดีค่ะ เนียนเป็นเชฟวันนี้ขอเสนอเมนู เฝอไก่ หรือก๋วยเตี๋ยวเวียดนาม เส้นเหนียวนุ่มกำลังดี น้ำซุปหอม ใส กลมกล่อม ด้วยผงอร่อยเชฟนอตมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาทำซุปกันก่อนเลยนะคะ ตั้งกระทะไฟอ่อน นำหอมใหญ่และขิงลงไปคั่วให้ขึ้นสี ตามด้วยอบเชย โป๊ยกั๊ก และลูกผักชี คั่วต่อให้มีกลิ่นหอมก็ยกออกจากเตาได้เลยค่ะ จากนั้นต้มน้ำให้เดือดเล็กน้อย แล้วนำไก่ลงไปต้มให้สุก ในขั้นตอนนี้ให้คอยช้อนฟองออกให้หมด น้ำซุปของเราจะได้ใสนะคะ แล้วตามด้วยรากผักชีและเครื่องที่เราคั่วเตรียมไว้ จากนั้นปิดฝา ปรับเป็นไฟอ่อนแล้วตุ๋นต่อจนเนื้อไก่เปื่อยดีเลยนะคะ เมื่อไก่เปื่อยดีแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาลทราย และผงอร่อยเชฟนอตตัวช่วยเรื่องความหอมอร่อยกลมกล่อมค่ะ คนให้เข้ากันดีก็ปิดไฟรอเสิร์ฟได้เลย ขั้นตอนสุดท้ายเรามาลวกเส้นกันค่ะ ตั้งน้ำให้เดือด นำเส้นเฝอลงไปลวกให้พอเหนียวนุ่ม ก็สะเด็ดน้ำ นำใส่ชาม ตามด้วยเนื้อไก่ และน้ำซุป โรยผักตกแต่งก็พร้อมจัดเสิร์ฟแล้วค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้เฝอไก่ หรือก๋วยเตี๋ยวเวียดนาม เส้นเหนียวนุ่มกำลังดี น้ำซุปหอม ใส กลมกล่อม สไตล์เชฟนอตกันแล้วค่ะ คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไร ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ